สวัสดีครับ ผมนัทล้อแท้นนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะ Virago นะครับ ก็เหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับ ตอนแรกคันนี้ขายแล้วนะครับ แต่ว่าก็ส่งไปเก็บงานนะครับ พอดีเจ้าของต้องการเปลี่ยนโปรเจกต์เพื่อเล่นตัวอื่น ที่ที่ได้เร็วกว่านี้นะครับ คันนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ตอนแรกลงขายไว้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แต่ตอนนี้ผมขอขึ้นราคานะครับ เพราะผมทำไปอีกประมาณ แปดพัน ได้นะครับ คันนี้นะครับเป็น Virago สองร้อยห้าสิบ ซีซี ทะเบียนแท้นะครับ ภาษีปี หกสิบแปด นะครับ คันนี้นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ ดีมากนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ เปลี่ยนเป็นคาบูเดิมแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคาบูแต่งนะครับ แล้วไม่จบนะครับ ไล่ไม่ไล่ยังไงก็ไม่จบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นคาบูเดิมซะเลยนะครับ เป็นคาบูเดิม เป็นออกเดิมแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะระบบไฟทำใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ กล่องไฟเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ากล่องไฟมันเริ่มเก่าแล้ว อาจจะมีรวนๆบ้างในตอนแรกนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอะไหล่เดิมแทบทุกชิ้นนะครับ สีน่าจะเคยทำมา มานานแล้วนะครับ เป็นเป็นสี glitter นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เจ้าของเก่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ นี่ก็เป็นงานตัดมือนะครับนะงานเพ้นมือนะคือสวยมากนะครับคันนี้นะครับ คือรถพร้อมใช้งานแล้วนะครับทำเยอะมากคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็โดยรวมก็ยังสวยนะครับ ใครที่หาไปปั้นต่อหรือใช้งานเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไมล์ขึ้นครบปกติเครื่องดีมากนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ ล้อแม็กหน้าล้อทั้งหน้าและหลังนี่ยังเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ แต่เจ้าของเก่าพ่นสีมานะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้ว อายุอาจจะมีสนงสนิมบ้างเขาพ่นสีเคยพ่นสีมารถคันนี้อดีตจะเป็นรถน่าจะเป็นรถที่สวยมากๆมาก่อนนะครับ อ่า ลองดูนะครับ สวยมากนะครับ เห็นไหมฮะ อาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เก็บงานได้นะครับ รถพวกนี้นะครับไม่ยากนะครับ กล่องไฟเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ระบบไฟติดครบนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน หรือจะดูไฟก่อนดี อ่ะเราลองดูไฟก่อนก็ได้นะครับ มา มาดูไฟครับ ระบบไฟคันนี้นะครับ มา ไฟหน้าติดไหมฮะ ไฟหน้าไฟสูง ไฟต่ำติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวาติดนะครับ มาดูด้านหลังต่อนะครับ มา ด้านหลังนะครับ ไฟเบรก ไฟเบรกติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้าย อ่ะ ติดนะครับ ก็ครบสมบูรณ์แบบนะครับ รถทำระบบไฟมาเรียบร้อยนะครับ ดูแลมาแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้แล้วตอนนี้มาลองฟังเสียงสตาร์ทรถของคันนี้กันครับ ติดง่ายมากนะครับ นะ เดินนิ่งๆเต็มสูบนะครับ บอกเลย คุ้มมากคันนี้ เหมือนน้ำมันจะหมดหรือเปล่า อ๋อ อากาศมันเย็นนะฮะ มาเดี๋ยวรอ เราจะตั้งเสียงฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ คันนี้นะฮะ อันนี้ตั้งรอบไว้เบามากนะครับ เดินเท่ๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองฟังเสียงท่อนะครับ อ่าเป็นไงครับ เสียงท่อดีมากนะครับ เป็นเป็นท่อผ่ามาแล้วนะครับ เป็นท่อเดิมผ่ามานะครับ เสียงดีนะครับผม เป็นไง ก็ยังไงคาบูเดิมก็จบอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ขับเนียนๆ เดินเต็มสูบครบนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่เบิ้ลอีกที อ่าเบิ้ลไม่มีควันไหลไม่มีอะไรนะครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับคันนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ มาครับผม ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะ และรถคันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคานะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผมขอราคานี้เลยนะครับ เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ ภาษีปี หกแปด นะครับ ชุดโอนครบนะครับ เครื่องคันนี้ทุกอย่างทำไปใหม่เนี่ย เดิมเนี่ยขาย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ทำใหม่ไป แปดพัน นะ ลองคิดดูว่าขาย สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย รถพร้อมใช้งานนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้หมด ระบบไฟติดครบ ทะเบียนแท้ ย้ำนะ ทะเบียนแท้ด้วยนะครับ ใครสนใจโทรมาครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า นะครับ ตอนนี้วิลาโก้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ ให้ไวนะครับ ขอบคุณครับ